ได้เลยครับผมจะแปลงสคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทยให้ตามที่คุณต้องการโดยยังคง hook 30 วินาที intro ช่อง Gear Hub และเนื้อหาหลักเกี่ยวกับ J-20 ปี 2025 ความยาวประมาณ 1,300 คำ คุณเคยได้ยินเรื่องราวของเครื่องบินรบที่ไม่ได้แค่ท้าทายกฎทางฟิสิกส์เท่านั้น แต่ยังพลิกโฉมความหมายขององค์การออกแบบแอโรไดนามิกในโลกการทหารหรือไม่ ลองจินตนาการถึงอากาศยานที่ล่องหนได้อย่างเหนือชั้น คล่องตัวและมีพลังมหาศาลจนผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศทั่วโลกต้องตะลึงเมื่อเห็นมันบินขึ้นฟ้า เครื่องบินลำนี้ก็คือเฉิงดู J-20 หรือที่รู้จักกันในชื่อ มังกรพลัง เครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ของจีนที่ในปี 2025 ได้แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ไม่เหมือนใคร และวันนี้ Gear Hub จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของมัน ตั้งแต่แนวคิดการออกแบบแอโรไดนามิกสุดล้ำ คำกล่าวของนักพัฒนาว่าเป็นผลงานต้นฉบับ ไปจนถึงราคาที่แท้จริงที่โลกกำลังจับตามอง เตรียมตัวไว้ให้ดีเพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้อาจทำให้คุณมองสงครามทางอากาศในศตวรรษที่ 21 เปลี่ยนไปตลอดกาล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gear Hub ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหารที่ทรงพลังที่สุดของมนุษยชาติ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังเฮลิคอปเตอร์ หรือยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยอื่นๆ ถ้าคุณคือคนที่คลั่งไคล้ในพลังแห่งวิศวกรรมการทหาร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกการวิเคราะห์เชิงลึกที่เรานำมาให้คุณ J-20 ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นคำตอบของจีนต่อ F-22 Raptor ของสหรัฐอเมริกาและ Su-57 ของรัสเซียหลายคนในตอนแรกคิดว่ามันอาจจะเป็นเพียงการลอกเลียนแบบหรือพยายามก้าวตามเทคโนโลยีตะวันตก แต่เมื่อเวลาผ่านไปโดยเฉพาะในปี 2025 โลกก็ได้เห็นแล้วว่า J-20 ไม่ได้เป็นเพียงแค่สำเนาแต่เป็นการสร้างสรรค์ต้นฉบับที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ โดยเฉพาะงานออกแบบแอโรไดนามิกที่ถือว่าก้าวล้ำและแหวกแนวจากแนวคิดเดิมๆอย่างสิ้นเชิง สิ่งแรกที่สะดุดตาใน J-20 คือโครงสร้างลำตัวยาวเพรียวเรียบและเน้นเส้นสายที่ออกแบบมาเพื่อหลบหลีกเรดาร์ ที่น่าทึ่งคือมันเลือกใช้ canard หรือปีกเสริมเล็กด้านหน้าของปีกหลัก การเลือกนี้สร้างการถกเถียงใหญ่ในวงการ เพราะโดยปกติแล้ว canard จะเพิ่มการสะท้อนเรดาร์ แต่ทีมวิศวกรจีนสามารถออกแบบให้ canard ช่วยเพิ่มความคล่องแคล่วในการบิน โดยยังรักษาระดับการพรางตัวได้ในเกณฑ์สูง ถือเป็นการประนีประนอมที่กล้าหาญและชาญฉลาด อีกสิ่งที่โดดเด่นคือการออกแบบแบบ Blended Wing Body ที่ทำให้ปีกและลำตัวผสานกันอย่างแนบเนียน ส่งผลให้อากาศไหลผ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดแรงต้านเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิง และยังเสริมความล่องหน J-20 สามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงได้ยาวนาน โดยไม่ต้องพึ่งพาการเร่งเผาไหม้หลังเครื่องยนต์ตลอดเวลา แถมยังมีพิสัยการบินไกลเหมาะกับประเทศที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่อย่างจีน ช่องทางรับอากาศถูกออกแบบในลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูที่ช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ และยังคงให้อากาศไหลเข้าสู่เครื่องยนต์อย่างสม่ำเสมอ หางรูปตัว V และครีบหางตั้งที่เอียงออกด้านข้างยิ่งช่วยลดสัญญาณเรดาร์มากขึ้น ทำให้เครื่องบินมีลักษณะโปรไฟล์ที่ตรวจจับได้ยากยิ่งกว่าเดิม ในโลกของแอโรไดนามิกความสมดุลระหว่างความเร็วพิสัยการบินและความคล่องตัวคือหัวใจสำคัญและ J-20 ก็ทำได้อย่างลงตัวแม้มันจะไม่ใช่เครื่องบินที่พลิ้วไหวที่สุดในระยะประชิด แต่จุดเด่นของมันคือการรบในระยะไกล BVR Beyond Visual Range ที่สามารถตรวจจับล็อกเป้าและทำลายศัตรูก่อนที่จะถูกมองเห็น นักพัฒนาของจีนยืนยันชัดเจนในปี 2025 ว่าการออกแบบ J-20 เป็นผลงานต้นฉบับไม่ได้ลอกแบบมาจากตะวันตกและถูกออกแบบตามความต้องการเฉพาะของกองทัพจีน ที่เน้นพิสัยไกลความล่องหนและความสามารถในการครองน่านฟ้าเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก ไม่ใช่แค่การสร้างคู่แข่งกับ F-22 แต่เป็นการสร้างเครื่องบินที่เหมาะกับกลยุทธ์และภูมิศาสตร์ของจีนเอง ในแง่สมรรถนะ J-20 ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาระบบควบคุมการบิน Fly by Wire และระบบดิจิทัลขั้นสูงทำให้มันสามารถแก้ปัญหาที่มักเกิดกับเครื่องบินล่องหน เช่นความไม่คล่องตัวหรือข้อจำกัดในการบิน เครื่องยนต์ก็เป็นหัวข้อใหญ่ J-20 รุ่นแรกใช้เครื่องยนต์ L-31 ของรัสเซียแต่ในปี 2025 มันได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ WS-15 ผลิตในจีนเองที่ให้แรงขับมหาศาลจนสามารถบินเหนือเสียงได้ต่อเนื่องระยะไกล โดยไม่ต้องเร่งเครื่องตลอดเวลา ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้จีนไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติ ห้องนักบินของ J-20 ถูกออกแบบล้ำสมัยมีจอมัลติฟังก์ชันระบบแสดงผล AR และระบบสื่อสารเข้ารหัส ทำให้นักบินมีการรับรู้สถานการณ์รอบตัวอย่างยอดเยี่ยม และการออกแบบโครงสร้างก็เน้นเสถียรภาพ ลดความเหนื่อยล้าในการบินระยะไกล แล้วเรื่องราคาล่ะ ในปี 2025 ราคาต่อเครื่องของ J-20 ถูกประเมินอยู่ที่ประมาณ 110-120 ล้านดอลลาร์ ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับ F-35 ของอเมริกา แต่ยังถูกกว่า F-22 Raptor ที่เกิน 150 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องอย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงและการปฏิบัติการจริงยังเป็นความลับที่จีนไม่เปิดเผย สิ่งที่ทำให้โลกกังวลมากที่สุดคือความสามารถของจีนในการผลิตจำนวนมาก ในขณะที่สหรัฐอเมริกาผลิต F-22 จำนวนน้อยและ F-35 ต้องเผชิญกับต้นทุนสูงจีนกลับมีศักยภาพอุตสาหกรรมที่จะผลิต J-20 ได้หลายสิบหรือแม้กระทั่งหลายร้อยลำต่อปี ซึ่งสามารถเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคได้โดยตรง J-20 ไม่ใช่เพียงแค่สัญลักษณ์ของพลังทางการทหาร แต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายโครงสร้างหลักของฝ่ายตรงข้าม เช่นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า หรือแม้กระทั่งดาวเทียมวงโคจรต่ำ เพื่อทำให้ศัตรูอ่อนแอก่อนการรบจริงจะเริ่มขึ้น ดังนั้นในปี 2025 J-20 จึงไม่ใช่โครงการทดลองอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเสาหลักของกองทัพอากาศจีน และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจีนไม่จำเป็นต้องลอกแบบใครอีกต่อไป แต่สามารถสร้างภาษาการออกแบบเป็นของตนเอง ที่สะท้อนวิสัยทัศน์อนาคตของสงครามทางอากาศ แล้วคุณละคิดว่า J-20 จะสามารถต่อกรกับ F-22 หรือ Su-57 ได้จริงหรือไม่ ราคาที่ถูกกว่าจะคุ้มกับข้อจำกัดทางเทคโนโลยีที่อาจมีอยู่หรือเปล่า นี่คือการเจาะลึกครั้งใหม่จาก Gear Hub ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพราะเราจะยังคงพาคุณไปพบกับเครื่องจักรสงครามและเทคโนโลยีการทหารที่ทรงพลังที่สุดของโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้า นี่คือสคริปต์เวอร์ชั่นภาษาไทยความยาวประมาณ 1,300 คำครับ คุณอยากให้ผมทำ5ชื่อคลิปบวกคำอธิบายบวกแฮชแท็กเป็นภาษาไทยด้วยไหมครับ ได้เลยครับผมมาจากแปลงสคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทยให้ตามที่คุณต้องการโดยยังคง hook 30 วินาที intro ช่อง Gear Hub และเนื้อหาหลักเกี่ยวกับ J-20 ปี 2025 ความยาวประมาณ 1,300 คำ คุณเคยได้ยินเรื่องราวของเครื่องบินรบที่ไม่ได้แค่ท้าทายกฎทางฟิสิกส์เท่านั้น แต่ยังพลิกโฉมความหมายขององค์การออกแบบแอโรไดนามิกในโลกการทหารหรือไม่ ลองจินตนาการถึงอากาศยานที่ล่องหนได้อย่างเหนือชั้น คล่องตัวและมีพลังมหาศาลจนผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศทั่วโลกต้องตะลึงเมื่อเห็นมันบินขึ้นฟ้า เครื่องบินลำนี้ก็คือเฉิงดู J-20 หรือที่รู้จักกันในชื่อ มังกรพลัง เครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ของจีนที่ในปี 2025